สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาคุยกันเรื่อง อาการ sunburn ในทุเรียนนะครับ อาการ sunburn ก็คือ อาการที่ต้นทุเรียนโดนแดด ส่องแบบจัดๆนะครับ ช่วงนี้อากาศแรงมากและแสงแดดมันแรงมากนะครับ อาการ sunburn ก็ จะมีปัญหาสำหรับต้นทุเรียน ปลูกใหม่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นในต้นทุเรียนปลูกใหม่ เพราะว่า มันยังปรับสภาพอากาศยังไม่ได้นะครับ อาการ sunburn เป็นยังไงนะครับ ข้างหน้าผมเลยนะครับ มีอยู่หนึ่งใบนะครับ ตรงนั้นนะ ทั้งแปลง ไม่ค่อยมีหรอกครับ มีอยู่ต้นนี้ต้นเดียว เพราะว่า ต้นนี้โตช้านะครับ ไม่ค่อยแข็งแรง ต้นข้างๆก็ปลูกพร้อมกันแต่ โตกว่าเยอะแล้วนะ ของผมปลูกเป็นต้นคู่ อาการ sunburn นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ใบของเขาจะไหม้นะครับ ใบไหม้ แต่อันนี้คือมีอาการร่วมด้วยคือโดนเพลี้ยไฟกินอยู่ด้วยนะครับ ร่องกลางจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม อันนี้เพลี้ยไฟนะครับ ส่วนอันนี้คืออาการ sunburn นะครับ หรือว่าแดดเผาจัด แดดมันออกจัดมากและต้นทุเรียนเราไม่แข็งแรงนะครับ มันจะ ไหม้แบบนี้ทันทีนะครับ ส่วนใบข้างๆ ถ้าของใครเป็นร่องกลางสีน้ำตาล หรือว่าเป็นจุดเหลืองๆด่างๆแบบนี้นะครับ คือว่าตอนนี้เพลี้ยไฟได้เข้าทำลายแล้วนะ ถ้าแบบนี้ นี่นะครับ อาการ sunburn แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้มันเกิดขึ้นได้ ในช่วงที่หน้าร้อนจัดๆนะครับ แนวทางแก้ไขนะครับ ให้ใช้ สารเคมี กำจัดโรคพืชนะครับ ชื่อว่าฟังกูรานนะครับ ลองกดเข้าไปดูใน Google หรือใน Shopee หรือใน Lazada ก็ได้นะครับ ชื่อว่า ฟังกูรานนะครับ ฟังกูราน ให้ทุกคนไปซื้อในร้านเกษตรภัณฑ์ก็มีขายนะครับ ของบริษัทโซตัสนะครับ ยี่ห้อฟังกูราน ไว้สำหรับฉีดพ่นป้องกันโรคแบบนี้นะครับ และ อีกอย่างแนวทางแก้ไข สำหรับอาการ sunburn นะครับ ให้ทุกคนซื้อปุ๋ย สูตร 1500 มาใส่สักหน่อยก็ได้นะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่ ถ้าต้น ขนาดนี้ก็ ใส่ประมาณสักครึ่งกำมือนะครับ แต่ถ้าทุเรียนอายุ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนนะครับแรกปลูกก็ 1 ช้อนกินข้าวนะครับ 1 ช้อนกินข้าว ประมาณนั้นนะครับ ปุ๋ย สูตร 1500 นะครับ สูตรนี้จะทำให้ ใบเขียวนะครับใบไม่เหลือง แล้วก็ปุ๋ยทางใบให้ใช้นูเทคซูเปอร์เอ็นนะครับ ร่วมด้วยกับฟังกูราน2อย่างนะครับถ้าของใครมีปัญหา เรื่องอาการ sunburn หรือว่าอาการใบเหลืองนะครับใบเหลืองจาก แสงแดดที่มัน แรงมากในช่วงนี้ ใช้ฟังกูรานกับนูเทคซูเปอร์เอ็น ทางดินก็ซื้อปุ๋ย1500มาใส่เพิ่มสักหน่อยนะครับ ใส่สัก เดือนละครั้งนะครับใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ เหมือนกับเราใส่ปุ๋ยทางดินปกติวันที่1ของทุกเดือนนะครับก็ซื้อ1500มาใส่วันที่15นะครับ ใส่สัก2รอบนะครับพอใบเขียวแล้วก็หยุดใส่ได้นะครับ ปุ๋ย1500ก็ไม่ต้องใส่ไปตลอดนะครับ ใส่ให้ ใบมันเขียวนะครับ อันนี้ก็ มีตัวอย่างให้ดูอยู่ต้นหนึ่งนะครับของผมเป็นไม่เยอะ มีแค่นี้เองนะครับทั้งหมดในแปลง ก็ไม่มีนะครับ ปัญหา sunburn อากาศร้อนมากนะครับ ของผมอยู่ที่ จังหวัด สุราษฎร์นะครับอำเภอเคียนซา ฝนยังไม่ตกเลยนะยังไม่ตก นี่นะครับ หญ้าอันนี้ไม่ได้ ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงนะครับ หญ้าตายไปเลยนะครับคิดว่าแดดมันเผาจัด นี่นะ หญ้านี้ เหลืองตายไปเลยนะ ของผมปุ๋ยทางดินใช้2577นะครับ มันก็เลย ใบไม่เหลืองมากนักนะครับยอดก็มาดีมาก แต่ของใครใบเหลืองหรือเกิดอาการ sunburn ก็ซื้อ1500มาใส่นะ ใส่สัก 2-3 รอบ ก็พอนะครับเดือนละครั้ง ปริมาณการใส่ก็ขึ้นอยู่กับ ต้นนะครับ ถ้าต้นแบบนี้นะครับประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับความสูงก็ใส่สัก1กำมือนะครับ ต้นเล็กๆก็ใส่ น้อยๆ นะครับ ใส่ปุ๋ยก็ ปลายใบอยู่ตรงไหนก็โรยตรงนั้นนะครับโรยให้รอบต้น ใส่ให้ตรงกับปลายใบนะครับ การใส่ ช่วงนี้ร้อนจัดจริงๆนะ นี่นะครับ หญ้านี่เหลืองหมดนะครับ นะครับ คู่ข้างหลัง นี่นะครับ ร่องรอยนี้คือเพลี้ยไฟนะครับ เป็นร่องกลางดำ อันนี้ผมฉีดพ่นสลับยาไป 4 รอบแล้วครับ เริ่มทุเลาไม่เห็นตัวเลยนะฮะ ถ้าของใครเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าใบงอๆเป็นร่องกำ ให้ทุกคนลองไปดูใกล้ๆนะครับ เพลี้ยไฟตัวเล็กๆมันจะเดินอยู่เลยนะ มันจะเดินอยู่ตรงบนใบนี้เลยนะ ช่วงเช้าๆสัก 8-9 โมงนะครับ ช่วงนั้นมันกำลังกินเลยนะ การฉีดพ่นเพลี้ยไฟก็ ทำคลิปไปให้หลายคลิปแล้วนะ พยายาม สลับยานะครับ สลับกลุ่มยาทุกครั้งนะครับ เพลี้ยไฟเป็นตัวที่กำจัดยากมากนะครับสำหรับ ในแปลงทุเรียน แต่ถ้าเราใช้ยาแพงๆมันก็หายแต่ต่อไปข้างหน้า เราก็ยังใช้ยาแพงๆไปอีกนะครับทำให้สิ้นเปลือง เงินนะครับแต่ถ้าเราฉีดยา สลับยาดีๆเราก็ไม่ต้องใช้ยาแพงนะครับ สำหรับการกำจัดเพลี้ยไฟ นู่นนะครับ ต้นนี้นะครับโตช้ามากนะครับต้นข้างๆปลูกพร้อมกันโต ไปแล้วนะสำหรับต้นทุเรียนก็ ปลูกยากที่จะโตพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอสรุปได้ว่านะครับอาการซันเบิร์นมักจะเกิดในช่วงหน้าร้อนแดดออกจัดๆนะครับ การดูแลรักษาคือใช้ ยากำจัดโรคพืชนะครับชื่อว่าฟังกูราน ใช้ร่วมกับนูเทคซูเปอร์เอ็นนูเทคซูเปอร์เอ็นก็เป็นปุ๋ยทางใบแล้วก็ ปุ๋ยสูตร1500นะครับ1500ก็ใส่เดือนละครั้งสัก2รอบก็พอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ